フィルダー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。ここからカウンター早いですよ。
ディバラからここでマッチアップ。さあカウンターのチャンスになりました。ディバラ右サイド上がっていきます。足元から抜けてくる。チャンスシュート。右へディバラ、ディバラ。
中盤もしっかり抑えているというのは重要だと思いますね。
シュート。スコアレスのまま後半へと続きます。
ディバラ先制。
後半に
สวัสดีครับ เรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูนักเตะ Epic Big Time คนถัดมาครับอัศวินหน้าใหม่ของกรุงโรมเปาโล ดิบาล่าครับที่มาที่ไปคือวันที่ 30 สิงหาคมปีที่แล้วนี่เองนะครับเป็นศึกซีรีอาอิตาลีนัดที่ 4 นะครับโรม่าเปิดบ้านพบกับมอนซาโรม่าเนี่ยแข่งมา 3 แมตช์ชนะ 2 เสมอ 1 นะครับส่วนมอนซาแพ้รวด 3 แมตช์นะครับผมดิบาล่าย้ายจากยูเว่มาโรม่าแบบ free transfer นะครับผมแล้วก็มาด้วยความคาดหวังของเหล่าแฟนบอลโรม่านะครับนี่เป็นแมตช์ที่ 4 ของดิบาร่าแล้วนะครับ ลงสนามมา 3 แมตช์เนี่ย ถึงแม้ว่าโรม่าจะชนะ 2 เสมอ 1 แต่ดิบาร่าก็ยังทำประตูไม่ได้เลยนะครับผม แมตช์นี้โรม่ากดมอนซ่าไป 3 เม็ดนะครับ แล้วดิบาร่าก็ยิงได้ 2 ลูกนะครับ ลูกแรกจากจังหวะหลุดเดี่ยวนะ ใช้สปีดต้นความเร็วสูงกระชากไปแล้วดีดบอลหนีประตูของมอนซ่านะครับแล้วอีกลูกหนึ่งนะครับก็เป็นจังหวะที่ซ้ำดาบ 2 จากลูกยิงของทามิอับราฮัมนะครับเสียบสไลด์ลูกนี้ไม่ฟาวนะครับได้ประตูก็ถือว่าที่มาที่ไปเป็นการยิงประตูปลดล็อกให้กับตัวเองในสีเสื้อของโรม่านะครับประตูแรกและประตูที่ 2 นั่นเองนะครับผมโดยเฉพาะประตูแรกเนี่ยน่าสนใจมากนะครับเป็นจังหวะที่ใช้ความเร็วสปีดต้นนะวิ่งหนีกองหลังของมอนซ่าไปแล้วก็ทำประตูได้นะครับเดี๋ยวดูค่าพลังในเกมร่างนี้นะครับว่าสปีดต้นจะเป็นยังไง แล้วก็เช่นเคยครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เราสามารถทำตันจับลงทีมรวมโบนัสได้ถึง 100 นะครับ ดิบาร่าร่างนี้สไตล์ของเขาจะเป็น hole player ด้วยนะเป็นสายสอดนะครับแต่ว่าตำแหน่งหลักจะเป็น SS นะครับแต่ไม่ต้องตกใจไปฮะ SS เนี่ยก็ยืน AMF ได้ด้วยนะยืนปีกยืน CF ได้ด้วยแต่ถ้าเกิดจะให้ hole player แสดงผลก็ยืน SS หรือไม่ก็ AMF ไปนะครับเท้าหลักแน่นอนครับเท้าซ้ายเนี่ยยืนปีกขวาได้นะครับยืน CF ได้ยืนหน้าต่ำได้ยืน AMF ได้แต่ 4 ตำแหน่งที่ยืนได้ตามนี้เนี่ยก็จะแสดงผล hole player แค่ 2 ตำแหน่งก็คือหน้าต่ำ SS และ AMF นะครับกด auto นำทางป้าบเข้าไปเดี๋ยวตอนรีวิวเนี่ยผมจะจับยืนทั้ง AMF แล้วก็ปีกเลยนะครับผม Overall Rating ได้ 97 ได้จับลงทีมก็จะเป็น 100 นะครับ เด่นเรื่องของการครองบอลนะ ball control 94 dribbling tight possession 92 90 สีเขียวเข้ม แป๊ดแป๊ด3อย่างนะครับ แต่การจ่ายบอล low pass แล้ว lofted pass ก็เกือบจะดีแล้วนะ พอใช้ได้นะครับ ใจจริงอ่ะผมจะลด passing นะ แต่ว่าถ้าลดแล้วมันจะไม่ตรงล็อกไม่ลงตัวเดี๋ยวมันจะไม่ตัน 100 นะครับ แล้วก็ค่าพลังอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะลดนะครับผม speed 80 ดูดิ Kicking Power 79 สีส้มเนี่ยมันทำเป็น 80 ได้หรือเปล่า ถ้าจะเพิ่ม Kicking Power เป็น 80 นะฮะ ก็จะต้องลด Dexterity นะครับผม Dexterity ตอนนี้ 8 อยู่ใช่ป่ะ speed ต้น Balance นะครับผมแล้วก็เกมรุกนะครับ ลองลด Dexterity จาก 8 เหลือ 7 นะครับผมเพื่อเอา point มาใส่ lower body strength นะครับ จาก 5 เป็น 6 แบบนี้ kicking power เราจะกลายเป็น 80 นะครับ ใจอยากได้แบบนี้นะ แต่มันจะได้แค่ 96 แล้วก็จับลงทีมจะได้แค่ 99 ไม่ถึง 100 ไง เพราะฉะนั้นไม่เอาฮะ <laughs> ไม่เอาครับผม กด auto ป้าบใหม่เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะถ้าจะลดนะ ลด shooting แล้วกัน shooting ตอนนี้เนี่ยลูกโค้งเอยจบสกอร์เอยนะครับ มันก็เป็น 80 ไปปลายลดออก1 point นะ shooting จาก 8 เหลือ 7 นะครับ ได้ point คืนมาเหลือ 7 ใช่ปะก็เอาไปใส่ที่ lower body strength นะครับผมก็จาก 5 เป็น 6 นะ เราจะเพิ่ม kicking power ยิงแรงให้เป็น 80 สีเขียวอ่อนไปนะครับผมถ้าแบบนี้ก็โอเคเนี่ยเป็น 97 นะครับ จับลงทีมก็จะเป็น 100 นะครับ ถ้าอยากปรับนะครับไม่อยากปรับก็ตามใจนะครับ เพราะว่ามันก็ได้เหมือนกันนะ จริงๆเรื่อง shooting เนี่ยมันก็จำเป็นสำหรับตัวรุกนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น AMF หรือหน้าต่ำก็ตามนะครับถ้ายืน CF ก็ 100 นั่นแหละนะ ยืน SS ก็ 100 นั่นแหละ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม Hole Player จะให้แสดงผลเนี่ย ก็จะต้องยืน AMF หรือไม่ก็ SS ไปนะ ถ้าเอาไปยืนปีกก็ตั้งเป็น SS ไป เดี๋ยวในช่วงต้นผมจะจับยืน AMF ก่อนนะ กลางรุกก่อนนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายผมจะจับยืนปีกขวาแล้วตั้งเป็นหน้าต่ำดูนะครับเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับเมสซี่หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะคนละสไตล์กันนะครับดิบาร่าร่างนี้เป็น hole player นะครับ ดูค่าพลังข้างในอีกทีนึงนะครับเกมรุก 84 ball control dribbling tight possession เราไม่ได้ปรับลดนะครับ 94 92 90 ยังเป็นจุดเด่นของเขานะครับ passing เราไม่ได้แตะนะครับ แต่ว่า shooting เราลดแต้มหนึ่งทำให้จบสกอร์ลูกโค้งเราลดลงแต้มหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังดีก็ยังสูงอยู่นะ ผมว่ายังสูงอยู่นะครับผมเราได้ speed มาด้วยบวก1เป็น 81 speed ต้น 86 แล้วก็ kicking power ยิงแรงเป็น 80 สีเขียวอ่อนนะครับผม balance ทรงตัวสูงนะครับ 91 แต่ว่า stamina ความอึดช่วงท้ายอาจจะมีหมดนะครับ รวมถึงการใช้เท้าขวาด้วยปานกลางนะครับผม skill มีสวยเลยนะครับ มีdouble touch Marseille turn ซัมโมโลนะ แล้วก็มี skill ปั่นพร้อมอยู่แล้วนะครับ long range curler skill ยิงชิปมีนะฮะ rising shot มี first time shot มีนะครับผม outside curler ใช้ข้างเท้าด้านนอกยิงจุดโทษและ skill เรียกฟาวล์นะครับ เปาโลดิบาร่าจริง ๆ แล้วหลักๆเนี่ยสไตล์ของเขาจะเป็น Creative Playmaker นะครับไม่ว่าจะเป็นร่าง Standard นะครับร่างตอนอยู่ยูเว่นะครับร่างพิเศษที่ออกมาก็จะเป็นร่าง Creative Playmaker หมดเลยนะครับมีแค่ร่าง Target Man ร่างหนึ่งนะครับผมที่เป็น Training Card การ์ดเขียวที่ยืนกองหน้า
この点の入り方は大事 になりますよね。あちらが出てしまっと敵回ってしまいますからね。
CF นะครับอันนั้นก็อาจจะแปลกเพื่อนนิด
確実にプレーして
レオ。
นึงนะครับเป็นสไตล์ Target Man แต่ว่าร่างนี้เนี่ย
が早いですよ。
ในแมตช์วันนั้นเนี่ยเกมอาจจะมองว่าเป็นตัวสอดแทรกขึ้นไปทำประตูจากประตูแรกเนาะที่
ディバラから右サイド。
speed เข้าไปแล้วก็ทำประตูได้เป็นประตูปลดล็อกให้เขานะครับผมอันนั้นเนี่ยเป็นจังหวะ
大久保。ベッカムへ。
hole player หรือเปล่านะครับก็เป็นการยืนแบบ
さあカウンターを仕掛けます。
hole player ก็คือเป็นลูกสอดนะผมว่าดีซะอีกนะคือบางคนอาจจะชอบเป็นสไตล์สร้างสรรค์เกมนะสไตล์
ファンニステルロイ。
Creative Playmaker นะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความ
ここは競り勝ちます。シュート。
は
แปลกใหม่นะถ้าดิบาร่าเป็นสไตล์ตัวสอดเนี่ยแต่ในช่วงต้นนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะผมจับเขายืนเป็น
15にありますね。
AMF ก่อนนะเป็น กลางรุกนะครับผมสายสอดแล้วก็กลางรุกตัวเดียวด้วยนะครับบางแผนเนี่ยผมก็มักจะใช้ AMF 2 คนนะกลางรุก 2 คน อีกคนนึงเป็น Creative Playmaker อีกคนนึงเป็นHole Player หรือ Box to Box ไปนะครับผมแต่ว่าช่วงต้นนี้ผมเล่นหน้าคู่ลองเล่นหน้าคู่นะครับแล้วก็ดิบาร่ายืน AMF คนเดียวอาจจะแปลกๆนิดนึงไม่มี Creative Playmaker ไม่มีตัวสร้างสรรค์เกมคอยป้อนบอลนะครับทำให้ หนึ่งนะครับหน้าคู่เนี่ยผมส่วนตัวอาจจะไม่ได้เล่นเยอะนะครับเล่นอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็ลองดูนะครับผม2นะครับผมอาจจะเป็นตัวที่วิ่งไปข้างหน้าซะส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยเป็นตัวที่ชงบอลนะครับไม่ใช่เป็นตัวที่คอยเก็บบอลหรือคอยจ่ายบอลอยู่ตรงกลางนะครับผมทำให้ผมคิดว่าการเคลื่อนที่จะแปลกๆนิดนึงนะถ้าเล่น AMF คนเดียวแล้วเอาดิบาร่าร่างนี้ไปยืนเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวสร้างสรรค์เกมหรือตัวคอยป้อนบอลนั่นเองนะครับดูช็อตนี้ฮะบอลปิ้นเข้าทางนะครับ stamina หมดแล้วขอปาล็อกนี้หน่อยดิม คงไม่พออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับก็คือว่าดิบาร่าเนี่ยร่างนี้เป็นสไตล์ hole player เอ้า <laughs> ประตูเตะว่าวครับ <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งวิ่ง <laughs> คู่แข่งถึงก็กดให้ดูเลยนะไม่กดกล้ามนะดูช็อตนี้ประตูออกมาแล้วชิปเนี่ยแหละครับสิ่งที่คุณเห็นได้ชัดเจนแล้วก็คือ stamina นะครับหมดไวมากนะครับเพราะว่าร่างนี้เนี่ยเป็น hole player ด้วย hole player แน่นอนมันใช้กำลังกายมากกว่าตอนเป็น Creative Playmaker นะครับ Creative Playmaker ตัวสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ค่อยเคลื่อนที่วิ่งมากนักนะครับพอเป็น hole player เนี่ยวิ่งเติมขึ้นหน้าบ่อย แล้วกำลังกายก็ใช้หมดไวนะครับทำให้อาจจะเป็นข้อจำกัดหลักๆของดิบาร่าร่างนี้เลยเมื่อยืนเป็น hole player นั่นเองนะครับผมดังนั้นก่อนที่ stamina หมดนะครับเราก็จะต้องเล่นให้คุ้มค่านะครับครองบอลกับเท้าดีมากติดเท้าดีมาก speed บอลไปดีมากนะครับ speed บอลไปกับเท้าครองบอลไปกับเท้าหรือจะล็อก fake shot ไปมาใช้ skill turn ไป turn มาได้หมดนะครับอันนี้คือเป็นจุดเด่นของดิบาร่ามากที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีจังหวะปั่นก็ปั่นได้นะแต่เน้นว่าพยายามล็อกให้เข้าเท้าซ้ายนะครับผมแล้วก็อย่าไปปะทะตรงๆนะเบียดหัวทิ่มหัวตำคว่ำได้ง่ายๆเลย <laughs> ดูลูกนี้มาล็อกนิ่ม บางท่านอาจจะนึกว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกถ้าเป็น big time เนี่ยมันเป็นฟอร์ม B อยู่แล้วนะครับฟอร์ม B โอกาสที่จะไม่ฟิตหัวแดงหัวส้มเนี่ยมีน้อยนะครับแต่ว่า โอกาสน้อยไม่ใช่ว่าไม่มีนะ <laughs> ฟอร์ม B ก็มีโอกาสหัวตกเหมือนกันนะ ฟอร์ม B ไม่ได้การันตีว่าจะต้องหัวฟิตทุกแมตช์นะครับผมไม่ใช่นะครับผมดูช็อตนี้ก่อนมาโลกนิ่ม ยังยิงไม่เข้ายืน AMF เนี่ยผมสังเกตนะก็ต้องมีอาศัยจังหวะปั่นนะคือถ้ายืน AMF คนเดียวจังหวะแทงแล้วให้ดิบาร่าวิ่งมีน้อยเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าแผนที่ผมยืนด้วยแหละนะใช้ AMF คนเดียวแล้วหน้าคู่นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวที่ปักหลักตัวป้อนบอลจ่ายบอลมันก็ยังเป็นตัว hole player AMF อยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ใช้แผน AMF 2 คนหรือว่าใช้หน้าคนเดียวนะครับผมตัวที่จ่ายบอล playmaker ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีดีบาร่าตัวหนึ่งอันนั้นอาจจะลงตัวมากกว่านี้นั่นเองนะครับถ้ายืน AMF 2 คนนะอันนี้ผมลองดูนะครับผม turn ใส่ชั้น1ทีแล้วก็ขอปาโลกนิ่ม ยังปั่นไม่เข้าครับความพยายามอยู่ที่ไหนในการปั่นความพยายามอยู่ที่นั่นขอปั่นอีกทีนึงดิ เช็ดเสาไปนิดนึง <laughs> ยังปั่นไม่เข้ายังปั่นไม่เข้ายืน AMF เนี่ยยืน AMF เนี่ยถ้ายืนตัวเดียวแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะเติมไปผมสังเกตนะน้อยนะครับน้อยกว่ายืน AMF 2 คนเพราะว่ามันจะต้องดูอัตราการแทนตำแหน่งด้วยนะครับบางทีไปวิ่งทับตำแหน่งกันมันก็ไม่ค่อยเติมนะครับผมอ่ะดูฮะนี่ฮะฟอร์มหัวตกหัวแดงแป๊ดนะครับ <laughs> นี่ฟอร์ม B นะ Big Time นะมีฮะมีฟอร์มหัวแดงเหมือนกันนะครับอย่าชะล่าใจไปว่าใช้ Big Time แล้วจะไม่มีหัวตกนะครับมีนะหัวแดงแป๊ดก็มีปกติถ้าเป็นหัวแดงแป๊ดแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็เปลี่ยนตัวออกอยู่แล้วใช่ปะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะแต่ว่าผมก็เอาลงสนามไปเข็นลงสนามไปเพื่อให้รู้ว่าศักยภาพมันลดลงมากแค่ไหนนะครับแน่นอนฮะหลักๆเลยคือ stamina จะหมดไวนะครับเดี๋ยวคุณดูประมาณที่เนี่ยทีที่25เห็นไหมสีแดงแล้วครับ <laughs> นี่คือหัวแดงไง stamina หมดไวมากยังไม่จบครึ่งแรกเลยครับยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยฮะแรงจะหมดแล้วครับ <laughs> คือปกติแรงก็น้อยอยู่แล้วนะครับยิ่งหัวแดงตกแบบนี้ดูอะแรงหมดแล้วครับผมถ้าเป็นไปได้ถ้ามี Fighting Spirit นะครับใส่ให้ดีบาร่าสักนิดนึงจะดีมากๆนะดีบาร่าจะขอบใจคุณมากๆนะครับถ้าเกิดมี Fighting Spirit ให้น้องหน่อยนะครับแต่ว่าความพิ้วยังมีเหมือนเดิมเนี่ยเล่นเข็นไปจนถึง90นาทีอะขอ turn ไปมาหน่อยครับขอไปดื้อๆขอม้วนๆแล้วเอามานี่ ใช้พลังดำครับแล้วก็ตูมลูกนี้เฮือกสุดท้าย เจ็บใจธรณีนี่นี้ใครคลอง <laughs> อ่ะอันนี้เริ่มแมตช์ใหม่แล้วนะครับขอตู้มหน่อยก็ยังยิงไม่เข้านะยืน MF เนี่ยจังหวะยิงไกลมีบ่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางทีมันเป็นจังหวะที่วิ่งเติมขึ้นไปวิ่งสวนทางกับลูกบอลน่ะ ถ้าแนะนำถ้ายืน AMF จริงๆผมว่าแนะนำควรใช้แผน AMF 2 คนนะครับควรจะต้องมีตัวสร้างสรรค์เกมสักหนึ่งอย่างน้อยอะเนาะ เปรียบเทียบค่าพลังให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะร่าง Training Card Player Week เนี่ยก็จะมีร่างหนึ่งที่ยืน CF แล้วเป็น Target Man นะครับอันนี้ร่างเก่าตอนอยู่ยูเว่นะครับผมที่เหลือเนี่ยจะเป็นสไตล์ Creative Playmaker หมดเลยเห็นไหมนะไม่ว่าจะเป็นร่าง Standard ร่างทีมชาติอาร์เจนตินานะครับผมร่างดราก้อนบอลเนี่ยก็จะเป็น Creative Playmaker หมดเลยร่างนี้จะเป็นสไตล์ Hole Player ร่างเดียวนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจแหละเพราะว่าบางคนอาจจะคุ้นชินกับสไตล์ Playmaker มาก่อนนะครับผมดูค่าพลังดูโฟกัสที่ร่างของเรานะก็คือร่างนี้นะร่างนี้นะ97ตัน100เนี่ยนะครับผมครองบอลดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันจะมี ball control ร่างดราก้อนบอลเนี่ยดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องของ speed ต้นดีกว่านะครับโดยเฉพาะ speed ต้นก็จากจังหวะที่ทำประตูได้ลูกแรกนะครับ speed หนีกองหลังของมอนซ่านะครับผมทำให้ speed ต้นร่างนี้สูงนะครับตัว hole player ค่าพลังที่เด่นๆของตัว hole player ที่ต้องมองก็คือเรื่องของ speed ต้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ลงตัวเลยนะแต่มันก็ยังไม่ถึง90นะครับประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นการจ่ายบอลอะไรพวกนี้แปลกเนาะร่าง <laughs> trending มักจะแปลกกว่าเพื่อนหน่อยนะครับเนี่ยก็จะดีกว่านะครับเกมรุกอะไรดีกว่านะครับแต่เสียดายที่ลูกโค้งน้อยกว่าร่างอื่นนะถ้าลูกโค้งมันแบบไปปลาย90 80 ไปปลายเนี่ยเราจะปั้นลูกโค้งได้นะครับปั้นลูกโค้งให้เป็น90สีเขียวเข้มได้นะครับอันนี้น้อยกว่าร่างอื่นด้วยนะครับจบสกอร์ก็น้อยกว่าร่างการ์ดเขียวดูข้างในแล้วอาจจะดูแบบเป็นรองบางอย่างนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ ดีกว่าเนาะในเรื่องของการครองบอลนั่นแหละครับแล้วก็เรื่องของ speed แล้วก็ speed ต้นนั่นเองนะครับส่วน skill ที่แตกต่างก็คือมี Rising Shot มานะครับจะเป็นลูกหลุดเข้าไปยิงแล้วกด Rising Shot เหรอมันก็ไม่เชิง Rising Shot นะลูกยิงมอนซ่าเนาะแต่ร่างอื่นมี Heel Kick นะครับก็ดีแล้วล่ะมี skill Rising Shot เพิ่มมานะครับเอาจริงๆนะสำหรับดีบาร่ายืน AMF เนี่ยเล่นไปเล่นมาตอนแรกผมว่าน่าจะลงตัวที่สุดนะครับแต่พอเล่นเข้าจริงๆ
中盤でしっかり抑えてっていうのは重要だと思いますね。
รู้สึกไม่เหมาะเลย AMF นะถ้าจะใช้ AMF จริงๆเนี่ยก็ยืน 2 คนแล้วกันนะเอา Creative Playmaker มายืนคู่เขาสักคนหนึ่งนะครับจะดีที่สุดนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมลองเล่นมานะเข้าซ้ายแล้วปั่นแบบนี้ก็เสร็จเลยครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไปเล่นเป็นปีกขวาแล้วกันนะฮะ แต่ปีกขวาผมจะตั้งเป็นหน้าต่ำ SS นะเพื่อจะให้ Hole Player แสดงผล ถ้าเกิดยืนปีกขวาแล้วตั้งเป็น RM RWF เลยเนี่ยยืนได้100เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเป็น Off Style ไปนะครับ Hole Player จะไม่แสดงผลนะฮะถ้ายืนปีกขวาแบบนี้เราตั้งเป็น SS นะครับผมว่าน่าจะลงตัวที่สุดนะครับแล้วก็ใช่จริงๆครับพอผมเล่น
裏を狙っていきます。ディバラ、右サイド上がっていきます。
ปีกขวาแล้วตั้งเป็นหน้าต่ำแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพิษสงของดิบาร่าจะใช้การได้ดีนะครับโดยเฉพาะจังหวะ
足を大事にいきます。
turn จังหวะการครองบอลแล้วปั่นด้วยซ้ายครองบอลแล้วปั่นด้วยซ้าย
ああ、来たね。
มันจะอารมณ์คล้ายๆกับพวกเมสซี่ซาร่านะที่ใช้เท้าซ้ายปีกขวาแล้วตัดเข้ามาปั่นเนี่ยแล้วยิ่งเป็น
オシメン。
hole player เนี่ยวิ่งสอดไปข้างหน้านะครับผมแจ่มเลยฮะ
オシメンからディバラ。
turn กลับมาครับผมแล้วขอปั่นโลกนี้เช็ดหูไปหนึ่งดอก
止まります。さあメッシ。
ทำไปทำมาผมว่าเล่นปีกขวาตั้งเป็นหน้าต่ำเหมาะมากนะครับเหมาะกว่ายืน AMF คนเดียวซะเหลือเกินครับดูดิ ชนคานนังง้องเลยและมีเสียวทุกเม็ดนะค่าพลังการปั่นโค้งของเขาก็สูงนะฮะ skill การปั่นก็ดีอยู่แล้วนะครับไปดื้อๆแล้วปั่นลูกนี้ ปลดล็อกเหมือนกันนะ
後半2 ゲーム目が動いています。
ยืนปีกขวาเข้าท่าเหมือนกันค่ะทุกคนยืนปีกสูงแบบนี้เราตั้งเป็นSS เนี่ย
ジョルジーニ。フリーで受けた。
hole player มันก็ทำงานมันก็วิ่งสอดเข้ามาข้างในด้วยนะนี่ฮะสอดเข้ามาหน้าหัวกะโหลกแล้วปั่นครับ Hole player มันไม่ใช่แค่วิ่งสอดไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับในเมื่อยืนสูงอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งนะครับผมเห็นมันวิ่งตัดเข้ามาข้างในนะครับเพื่อหาช่องทำประตูเหมือนกันได้อีกหนึ่งลูกอุ้ยไม่ได้ว่ะชนเสาแต่โอกาสทำประตูจากลูกปั่นซ้ายเนี่ยมีเยอะมากนะครับลูกหากินเลยแหละยืนฝั่งขวาแล้ววิ่ง speed ต้นตัดเข้าไปข้างในหรือว่าจังหวะ
カウンターを仕掛けていきます。抜けてくる。
AI แบบใช้ hole player วิ่งสอดเข้าไปข้างในแล้วทำประตูได้บ่อยนะครับ assist ก็ได้เหมือนกันนี่ดูจังหวะนี้นะครับงัดให้ assist ยังสวยด้วยนะดู speed ต้นครับ speed ตัดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็งัดมา
これは見事なカウンターが決まりました。
ตัวสอดมาจากฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ทำประตูได้ผมว่า work สุดเลยแหละยืนปีกซ้ายนะฮะตั้งเป็นหน้าต่ำนะครับมาอีกหนึ่งดอกครับนี่
さあ決めてくるか。ここはすぐに巻き返します。
skill หากินเลย skill turn นะรอจังหวะแป๊บหนึ่งturn
オシメンから右へ。ディバラ。
ใส่โรเบิร์ตสันครับผมแล้วก็ปั่นลูกนี้ แจ่มแมวแวววับจริงๆ เหมาะเจาะซะเหลือเกินโหยโอเคเลยแหละปีกขวาเราตั้งเป็นหน้าต่ำนะแจม
前半も味の戦い。
ดูจังหวะสวนกลับนะครับ ใช้ความเร็ว speed ต้นให้เป็นประโยชน์ฮะวิ่งแซงกระชากเข้าไปเลยจ้า ไปเลยจ้า แล้วขวาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ได้ซ้ำเอาจริงๆนะ skill ที่จำเป็นที่สุดสำหรับดีบาร่าตอนนี้ถ้าเกิดจะใส่นะฮะ Fighting Spirit ก่อนเลยครับผม skill นี้จำเป็นมากๆสำหรับสายที่จะต้องใช้กำลังกายแล้วกำลังกายมันหมดเยอะนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณต่อด้วยนะครับที่ให้ยืม
今のところリードしてますけど、もう受けられてますから、まだまだ予断を
ID รีวิวเปาโลดิบาร่านะครับรวมถึงแอดมินฟุกที่รวบรวมประวัติที่มาที่ไปให้เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
堅いディフェンス、これは届くか。
I thought I would never be fine.
いいとこ入りますよ。
I strive just to say I'm alright.
いいボールですね。ピックアップしたいですよ、そこは。
And for the first time in a long time, I'm alright.
このゲームを迎えた両チームです。
I've seen a lot of change,
このゲームの解 説は元日 本代表ミッドフィルダー北澤
been through a lot of pain. Some things are not the same
クルトワ。
as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.